ท่านเขาบ่ดีก็กลับมาเอาน้องก็ได้ดอกเอ้ยเอ้ยอย่าไปหัวซ่าต่อคน บ่มีหัวใจ มางามแท้ลานางฟ้ากะบอทอมีแฟนแล้วบ่ น้อง โรจนา
อย่ามาปากหวานน้องนั้นมีสามีแล้วล่ะ
มีแล้วอายกะบ่ว่าปากผัวมาอายกะสิเอา
เว้าจังสีดูถูกศักดิ์ศรีน้องเกินไป ถึงสามีสิผู้ให้งอป่าบ้าใบก็ใจเดียวนะ
อายถึงรอมีพร้อมทรัพย์สินเงินตรา
ต่อให้อายเป็นเทวดา กะสิหังผัวน้องคนเดียว
งอฟ้าบ้าใบยังไงจะมาสู่อาย
แพ้เพียงร่างกายหัวใจไม่แพ้หรอกนะ
อายก็ฮักจริง
ไปหาคนอื่นดีกว่า
พูดมากปล้ำดีไหมล่ะ
ก็ลองมาถ้าพี่อยากตาย
พี่ปัญญา ผู้หญิงอะไร ปากลายมันนางเสือดาว
ถ้าคืนมาทำมือยาวนางเสือดาวจะกัดให้ดู
คู่หรือ
ไม่คูลองดูถ้าพี่อยากรู้
หอมหน่อย
จะต่อยให้ดู ผู้ชายเจ้าชู้หัวงูไป เลย
อีกสักหนึ่งผลงานเพลงช้ากันแล้วกันครับ
ขอบคุณมาลัยจากแม่ๆด้วยนะคะ
ขอบคุณหลายๆครับ ฝากพิเศษผลงานเพลงช้าๆครับ งอฟ้าบ้าใบยังไงจะมาสู่อาย
แพ้เพียงร่างกายหัวใจไม่แพ้หรอกนะ
อายก็ฮักจริง
ไปหาคนอื่นดีกว่า
พูดมากปล้ำดีไหมล่ะ
ก็ลองมาถ้าพี่อยากตาย
ผู้หญิงอะไร ปากลายมันนางเสือดาว
ถ้าคืนมาทำมือยาว นางเสือดาวจะกัดให้ดู
คู่ลึก
ไม่คูลองดูถ้าพี่อยากรู้
หอมหน่อย
จะต่อยให้ดู
โอ้ย
ผู้ชายเจ้าชู้หัวงูไฟ
เป็นพี่เป็นน้องกันที่เก่านั่นแหละครับเอื้อย <laughs> ญาติถือต่อย ขอบคุณมาลัยเซอร์ไพรส์ด้วยนะครับ ขอบคุณคุณยายเพลินฮ่องกงครับ ขอบคุณหลายๆครับก็มาก้อมแพง สวัสดีครั
ขอบคุณค่ะ
บ ไปต่อเลยกันละกันครับ ขอบคุณมาไล่ออนไลน์นะครับ จากแม่ๆคุณยายเพลินฮ่องกงนะครับอ่ะเอ้ยสาว
อันนี้ของแม่นานะคะ
นี่ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณหลายๆเมื่อนี้บุญหลายสายเงาได้มาพอกันเนาะเอ่ยเนาะ ขอบคุณ พี่แบมธนวัฒน์นะคะ FC นำเด้อครับเด้อที่เขามาเบิงกลุ่มปิดนะครับ ในมื้อนี้ดีใจหลาย ดีใจคักยานร้องเพลงบ่ถือ
ก็เขาก็สิบ่คือสิบ่ทางกันดอกเนาะ
ฮะบ่ต่างกันดอก
ก็ลองช่วยกันนั่นล่ะเอา
เรามาฝึกประสบการณ์บอกกับแม่ๆเรามากบเกี่ยวประสบการณ์โอ๊ยเก็บเกี่ยวประสบการณ์ฮะ
ค่ะ
มานะมานะ
สวัสดีครับ ยืน
พ่อไหวบ่ค่ะพ่อ
<laughs> เอ๊ะ
อุ้ยไหวไม่เหมือนพี่เป้
ไหวบ่
ไม่ลูกพ่อไม่เหมือนพี่เป้เธอ
อืม
พี่เป้เธอไหวไม่ไหวมันจะลักษณะนี้หมดเลย
อันนี้ตั้งอยู่ค่ะพ่อ
ไม่ครับ ไม่พ่อโทรแล้วจะมีคนมารับอยู่ลูกไม่ต้องเดือดร้อนกับป๊าหรอก
เออ เฮ้ยจอยกันครับ
พอถึงปั๊มน้ำมันทีไรมันก็จะเกียร์หมูเกียร์หมาทุกที ใจบุญนะเราเนี่ย
เออ
เออ เว้ย ไม่เป็นไรพูดเล่นพี่ก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นหรอกมันไม่ได้บ่อยขนาดนั้นมันทุกแมตช์นั่นแหละ
ครับแมนครับ ไม่ได้บ่อยครับ
ไม่ได้บ่อยดีใจใช่ไหมเกือบร้องเพลงบ่ถือ
เกือบร้องเพลงบ่ถือ
สุภชัยพี่เธอน่ะไม่รู้มันดีใจหรือเสียใจมันร้องไม่ถูกสักทีถูกพี่เป้เหมือนกัน มันจะตั้งรักหลอกแล้วมันถือว่าถือมันเป็นอย่างนี้มาตลอด
เออ ครับ
ตั้งแต่ไหนมาแล้วอยู่กับพ่อหลายปีวันนี้ไปอยู่ทางใจเกินร้อยหัวหน้าบอยก็คิดยากในวันนี้เหมือนกันนะ
ครับ เออ
เป็นนิสัยแบบนี้เอาต่อลูกพ่อคุยอะไรไม่มากหรอกปวดหัว
ครับอ่ะเดี๋ยวเรามาฟังเพลง
เฮ้ยแก้วพ่อไปใส่
สาก่อนกันละกันครับจะมาพูดคุยกันไหมนะครับเนาะฝากเป็นผลงานเพลงลูกทุ่งกันแล้วกันครับ ผลงานเพลงนี้ไม่เคยร้องที่ไหนนะครับร้องที่นี่ที่เดียวนะครับ หนุ่มทุ่งกระโจมทองฝากเพลงรักลอยล่อง สู่ห้อง ใจสาว นับปีผ่านไป ไม่มีข่าว จากแม่สาวเมืองเพชรโสพิน หลงคอยเดียวได้ ไม่จดหมายมาบ้าง ช่าง ใจอิน สัมพันธ์จากใจ คงไกลสิ้น เมื่อกระถินทุ่งกระโจมทอง ยินข่าวชาวกรุง หอบความรักหมายมุ่ง สู่ใจ น้อง แล้วคนทุ่งกระโจมที่คอยจอง ก็คงร้องไห้ไปทุกวัน เหมือนคน รอตาย หลวงพ่อสายช่วยด้วย ช่วยตัวฉัน ขอมาพึ่งบุญ หลวงพ่อปั่น ช่วยให้ฝันลูกมีหนทาง บุญก่อนถ้า มี แม่สาวแพงรักพี่ อย่าหนีรัง วัดเพียงทุ่งกระโจมไม่ไกล ห่าง อยากให้ใจสองบางร่วมใจ ขวัญใจ คนจน หน้ามนคนเพชรจะเชื่อใจไหม ภาพนางแม่เอ๋ยที่เคยเอาแนบ เก็บเอาไว้หัวนอนทุกคืน ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะครับ สวดเพื่อเป็นกำลังแรงใจครับโอ้ยน้ำตาเสียไหลร้องเพลงนี้ย่ำใดอยากให้ย่ำนั้น นะครับ อ่ะ ก็เป็นการเสียเวลาครับ